สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ก็สิพา ท่านผู้ชมมาเก็บรายละเอียดของพญานาคน้อยเนาะ เก็บรายละเอียด หลวงปู่ก็แล้วแล้วครับเดี๋ยวเก็บสีขาวอีกจักหน่อยก็คงแล้วเนาะ หลวงปู่ ครับ เก็บรายละเอียดของพญานาคน้อยครับ ไม้เท้าพญานาค <coughs> เดี๋ยวจะเก็บสีเขียวครับเดี๋ยวเก็บด้านข้างเนี่ยคือพ่อเนาะ แล้วก็ลงมาด้านใต้นี่ก็สิเป็นคล้ายๆคือไม้ยุ่งไม้ดูครับ ครับ ท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อแอดได้เด้อครับเด้อ ปั้นได้ทุกอย่างครับ เบอร์โทรก็0991239860เนาะครับเบอร์โทรครับ 0991239860 ติดต่อแอดได้เด้อครับเด้อถ้าหากสนใจเนาะ โอ้สีขาวแต้มทั้งหลัง ครับเมื่อนี้แล้ว จากหลวงปู่แล้วก็ที่ลงไปบ้านวัดป่านาดูนเนาะครับ ลงไปเฮ็ดงานอยู่วัดป่านาดูนต่ออีกครับ ครับส้มสมนาพญานาคน้อยเนาะ ส้มสมนาพญานาคน้อย ครับ รูปร่างลักษณะของปู่เนาะเป็นสีเนื้อ องค์กรไปปั้นให้เพิ่นอยู่วัด อยู่ดอนตะปูบ้านบะยาวก็เป็นสีดำดำหมดทั้งโตครับทั้งใบหน้าก็ดำมาปีนี้มาแต่งตกแต่งใหม่เก็บ เฮ็ดเป็นองค์ใหม่เก็บรายละเอียดให้เป็นสีเนื้อสีขาวเนาะเป็นผ้าสีขาว คือปูขาวก็ว่าได้เนาะครับปูขาว ครับพญานาคน้อย เดี๋ยวจะเก็บสีขาวเขียวครับเดี๋ยวเก็บสีเขียว ด้านหัวก็ตกแต่งเก็บรายละเอียดแล้วแล้วเดี๋ยวจะเก็บสีเขียวด้านข้างเนาะ ครับ ปูเพิ่นจับไม้กันเท่า พญานาค ครับสัดส่วนของหลวงปู่เนาะสัดส่วนของเพิ่น ครับมื้อนี้ลูกมาแต่งซอยก็เก็บรายละเอียดสีผ้าแล้วก็ บ่ดนครับแล้วเราก็สิลงไปบ้าน น้อยนาดูนเนาะบ้านน้อยนาดูนต่อ เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับที่บ้านน้อยนาดูน วัดป่านาดูน อำเภอสามไส้ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ ด้านข้างสมนาเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ที่บอกตัวดีท่านผู้ชม นำมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ คือเมื่อคืนนี่แอดกับฝัน ว่าได้ก้นปูเนาะครับก้นปู ได้ปูตัวใหญ่ๆครับ ได้ปูตัวใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ ไปก้นอยู่น้ำตีนเคียน ฝันว่าได้ก้นปูจับขึ้นมากับตัวใหญ่ๆซ้ำปูเอ็นพุ่นละ ให้แม่แอดตีกับปูก็เป็น8มือก็เป็นหาเนาะ มือก็เป็นหา58 85ก็ว่าได้เนาะ แอดคันแม่นแอดตีแต่ว่าท่านผู้ชมตีเป็นตัวใดก็ ท่านผู้ชมตี วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะครับเนาะตีเอาเนาะ ให้พิจารณาเอาเนาะว่า ปูเป็น8คือเป็นหยังก็ ท่านผู้ชมตีเอาเนาะแต่แอดก็ว่าเป็น8มือก็เป็นหาว่า58 85เนาะ งวดนี้ละวันที่1 กุมภาพันธ์เนาะ มาซื้อน้ำกันรุ่นหวยรัฐบาลน้ำกัน มื้อนี้ก็ คือเมื่อคืนนี่ก็ขอปูเนาะ เก็บรายละเอียดให้งามสวยงามรูปหล่อแล้วก็ที่ว่าให้ตัวเด็ดตัวดีแน่บ่ซั่นเมื่อคืนก็ฝันเกี่ยว ว่าได้ก้นปู ก้นปูก็ได้ตัวใหญ่เนาะครับก้นปู แอดก็เลยมาคิดว่าเป็น8ปูก็เป็น8มือก็เป็นหาเนาะจับขึ้นมา อาจที่เป็น58 85ซื้อกลับเด้อครับเด้อ ซื้อกลับคือที่ซื้อขึ้นซื้อลงเป็น59ก็ว่า กันไป58 59ก็ ลองเบิ่งเนาะซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อกลับนำเนาะครับ ครับก็ ด้านหน้าเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะเหลือแต่ด้านผ้าสีขาว รองพื้นไว้เมื่อคืนนี่ล่ะ รองพื้นไว้แล้วก็ช่วงเช้ามานี่ก็ มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็คงที่แล้ว ด้านเสื้อผ้าเนาะ แต่ด้านเนื้อเพิ่นก็เอาแล้วซ้ำนี่ก็เอาแล้ว งามแล้ว ยังต้องเก็บรายละเอียดของพญานาค ไม้เท้าพญานาค ครับท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อแอดได้เด้อครับเด้อ ปั้นเป็นสัตว์12ราศีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เป็นพญานาค ใหญ่พญานาคน้อยเจ็ดเศียร เก้าเศียร11เศียรก็ได้คือกันครับ เป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่12ราศีเป็นพระ เฮ็ดปั้นได้ทุกปางครับ นางฟ้าเทวดาพรหมสีนาแม่นางธรณี ปั้นได้ทุกอย่างครับ หากสนใจติดต่อแอดได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรก็099 123 9860 0991239860 นะครับ ครับแอดก็ตีเก็บรายละเอียดของพญานาคน้อยต่อนะครับเนาะ หยิบหน่อยว่าย่างเข้าประตูหรือเปล่า
มันกินได้บ่กล้วยปลามันกินได้บ่
กิน ครับสุดท้ายนี่ก็ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อปราศจากโรคโควิดเนาะ ขอให้ลำลำรวยๆนำกันงวดนี้ละ8558หรือ89หรือ59ก็ได้เนาะ5958 8558 89หรือเตียว59เนาะครับ ซื้อขึ้นซื้อลง ขอให้มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันวันที่1 กุมภาเนาะ ขอให้มีโชคมีไส้ทุกคนนะครับเด้อลำลำมันรวยงวดนี้เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคมีไส้ สุขีสุขังสตังเต็มทงเต็มไทยเลือใส่เลือซอยวิทย์หนีวิทย์สินเนาะครับ สวัสดีครับ